มันมีอยู่ในไหนก็
ต๊อง
ต๊องใผ
จะต้องไปขโมย
บ่ใจ้ลูก ต๊องแม่เพ่กะ
ต๊องแม่
เฮาต้องผ่าตี้ไหนก็ ผ่าหยังก็
ผ่านี่
ผ่าต๊อง
ผ่าต๊อง
เจ้า เอาอะหยังออกมาก่อน
เอาปีปี
เอาส่วนไหนออกมาก่อน
เอาปีปีออกมา
เอาอย่างนี้ นี่ อันนี้คือหยัง
เอาปีปีออกมา
เอาหัวออกมาก่อน
เอาออกก่อน เอาตี๋น เอาตี๋นออกก่อน
ตี๋นออกทีหลัง โอ้ย
เอาหัวนี่
เออ ดึงหัว
หัวออก หัวแม่ออก
ฮักแม่แฮก่อ ฮักแม่แฮหยัง
แม่สวย
แม่แฮหยังก่อ
แม่สวย
สวยหยัง
แม่สวยงาม
สวยงาม มากๆ
มากๆ
นอนแล้วเนาะ โอเคหรือยัง
โอเค
ฝันดี พระเจ้าอวยพรนะ บ่มีตอบกะ ฝันดี
ฝันดี
พระเจ้าอวยพร เจ้า